เลือดดีเลือดไหลเวียนดีแผลหายเร็วจริงไหม จริงค่ะหนึ่งก็คือคนที่เลือดไหลเวียนดีเลือดต้องสามารถวิ่งถึงแผลได้ดีค่ะเพราะว่าจะเอาสารที่ซ่อมแซมไปส่งไปที่แผลไงถ้าเลือดมันไปไม่ถึงแผลใช่ไหมแผลก็จะหายช้าแห้งง่ายตกสะเก็ดนานค่ะเลือดไหลเวียนดีหลอดเลือดก็จะแข็งแรงไม่มีการหดตัวของเส้นเลือดค่ะจากแบบสภาพแวดล้อมหรือว่าโรคต่างๆอะไรเงี้ยสองก็คือเรื่องของเม็ดเลือดแดงค่ะต้องมีเม็ดเลือดแดงที่เพียงพอก็คือออกซิเจนนั่นแหละ เม็ดเลือดแดงอะค่ะคือตัวพาออกซิเจนไปที่แผลออกซิเจนจะทำหน้าที่ให้เซลล์สร้างคอลลาเจนปิดผิวได้เร็วค่ะออกซิเจนเยอะก็จะเซลล์ก็จะซ่อมแซมได้มีประสิทธิภาพออกซิเจนน้อยแผลก็จะหายช้าแล้วก็ติดเชื้อง่ายค่ะ3เม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงค่ะเม็ดเลือดขาวคืออะไรก่อนคือทหารที่มาแบบป้องกันเชื้อโรคใช่ไหมจัดการกับแบคทีเรียถ้าภูมิต้านทานเราดีแผลก็จะไม่เน่านะคะแล้วก็ แผลจะไม่อักเสบเรื้อรังถ้าภูมิต้านทานเราแย่แผลก็จะอักเสบได้ง่ายค่ะบวมแดงอยู่หลายวัน4ก็คือเกล็ดเลือดทำงานดีค่ะเกล็ดเลือดเป็นตัวหยุดเลือดค่ะเป็นตัวปล่อย growth factor เพื่อสร้างผิวใหม่ถ้าเกล็ดเลือดแย่ค่ะแผลก็จะแห้งช้าแดงนานนี่เป็นสาเหตุที่ทำไมแบบพวกสเต็มเซลล์ต่างๆช่วยให้แผลดีขึ้นค่ะเพราะว่า มีเกล็ดเลือดที่เข้มข้นแล้วก็พวก PRP ด้วยค่ะ5ก็คือสารอาหารในเลือดเพียงพอค่ะเลือดที่ดีหมายถึงสารอาหารที่ไปซ่อมแซมเนี่ยมีครบเช่นมีโปรตีนมีวิตามินซีมีสังกะสีมีธาตุเหล็กคนที่ขาดโปรตีนขาดวิตามินโภชนาการไม่ดีก็จะเห็นชัดเลยว่าแผลหายช้าค่ะสาเหตุที่ทำให้เลือดไม่ดีใช่ไหม คนที่เลือดไม่ดีคือ1คนที่สูบบุหรี่จะสูบบุหรี่จะทำให้เส้นเลือดหดตัวเลือดไปเลี้ยงแผลน้อยลงค่ะ2ก็คือการดื่มแอลกอฮอล์หนักค่ะจะอักเสบสูงแล้วก็ซ่อมแซมช้าค่ะ3ก็คือโลหิตจางค่ะคนที่เป็นโลหิตจางออกซิเจนก็จะต่ำแผลก็จะปิดช้าค่ะ4ก็คือคนที่ขาดโปรตีนค่ะคอลลาเจนสร้างมาดีและ5คอร์ติซอลจากทุกคนความเครียดนอนน้อยเม็ดเลือดขาวก็จะทำงานลดลงค่ะสรุปก็คืออย่าทำ5ข้อนี้แล้วก็ดูแล5ข้อนี้ให้ดีคุณก็จะมีเลือดที่ดีแล้วก็มีการไหลเวียนเลือดที่ดีผ่าตัดศัลยกรรมก็จะหายเร็วค่ะ